นี่คือโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดหรือเปล่านะ เจ้าหนู youngster โจอี้แห่งโปเกมอนโกซิลเวอร์เจ้าหนูโจอี้เป็นเทรนเนอร์ที่ทุกคนต้องเจอนะครับในถนนที่ สามสิบ ของโจโต โดยเขาเป็นขวัญใจของชาวเน็ตเลยนะครับ เพราะว่าเขาชอบเคลมว่าหนูโคเรตต้าของเขาเนี่ยเป็น top เปอร์เซ็นต์นะครับของหนูโคเรตต้าทั้งหมดในโลก แม้ว่าความจริงแล้วเลเวลของมันก็ไม่ได้เท่าไหร่เลยนะฮะก็มันตอนต้นเกมอะเอาเป็นว่าด้วยความขี้โม้และมุ่งมั่นเกินร้อยนะครับทำให้ชาวเน็ตหลายคนนะครับยกให้เป็นไอดอลเลยทีเดียว แน่นอนว่าพอชาวเน็ตเห็นความมั่นใจโดยไร้รากฐานแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองหาข้อพิสูจน์ดู โดยก็มีคนนะครับไปแฮ็กไฟล์เกมนะครับเพื่อดูว่าค่าพลังของโปเกมอนตัวนี้มันเป็น top เปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่านะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนตอนต้นเกม ทั้งค่าพลัง ไอ วี อี วี ต่างๆนะครับ ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็นโปเกมอนโคเรตต้าที่กระจอกที่สุดในโลกโปเกมอนทั้งหมดต่างหาก นี่มันตัวท็อปจากด้านล่างแล้ว หรือว่าจริงๆแล้วโคเรตต้าที่เก่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูจากค่าพลังต่างๆนะครับ แต่ดูจากความเชื่อมั่นของเจ้าของซาโตชิแน่ๆ